อย่านอกใจ หนึ่งหนึ่งสอง ดิวไม่ลับสยบนายใหญ่ ลุ้นชะตา สิบแปด มิถุนายน คุกไม่คุก ร่วมกันหมิ่นประมาทดูหมิ่น หรือแสดงความอาฆาตมาตร้ายพระมหากษัตริย์ พระราชินี รัชทายาท และร่วมกันนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ใดๆ อันเป็นความผิดเกี่ยวกับความมั่นคงแห่งราชอาณาจักร ตามประมวลกฎหมายอาญา มาตรา แปดสิบสาม หนึ่งร้อยสิบสอง คำสั่งของคณะปฏิรูปการปกครองแผ่นดิน ฉบับที่ สี่สิบเอ็ด ลงวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบเก้า ข้อ หนึ่ง พระราชบัญญัติว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ มาตรา สาม สิบสี่ วงเล็บ สาม พระราชบัญญัติว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ฉบับที่ สอง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา แปด คือข้อหาเต็มๆของท่านอัยการสูงสุดคนปัจจุบัน นายอำนาจเจตเจริญรักษ์ที่ลงนามสั่งฟ้องนายทักษิณเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และทีมโฆษกมาเปิดอ่านแถลงกัน ยี่สิบเก้า พฤษภาคม แต่เสียดายที่ทักษิณรู้ทัน เมื่อวาน ยี่สิบแปด พฤษภาคม ให้ทนายยื่นหนังสือขอเลื่อน อ้างเหตุป่วยโควิด มีใบรับรองแพทย์ถูกต้องเรียบร้อย ว่ากันว่าถ้าทักษิณมาตามนัด อัยการนำตัวส่งศาลก็จะได้ลุ้นกันระทึกว่าทักษิณจะต้องถูกคุมตัวเข้าเรือนจำหรือไม่ เพราะใครต่อใครพูดเป็นเสียงเดียวกัน ว่าศาลไม่น่าจะให้ประกันตัว เหตุเพราะทักษิณยังมีคดีต้องโทษคุมขังอยู่อีกคดี และวันนี้ยังเป็นนักโทษที่ได้รับการพักโทษเท่านั้น ยังไม่พ้นโทษ โน่น ยี่สิบ สิงหาคมจึงจะพ้นโทษ ศาลเคยมีแนวคำวินิจฉัยไม่อนุญาตให้ประกันตัวจำเลยที่มีคดีซ้อนทำนองนี้มาก่อน งานนี้เลยมีหนาวถ้าลากคดีค่อยสั่งฟ้องหลังวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม ศาลก็คงอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวได้โดยสะดวก เพราะเหลือคดีเดียว เหมือนที่ศาลเมตตาให้ประกันตัวน้องๆ สามนิ้ว ถึงตอนนี้สรุปว่าขณะที่คดีเศรษฐาทวีสินมีวิษณุเครืองามมาเป็นตัวช่วย แต่คดีทักษิณน่าเหนื่อยใจแทน มีเหลี่ยมมุมที่ชวนคิดตามและชวนคิด หนึ่ง ต้องลุ้นกันว่าวันที่ สิบแปด มิถุนายน ทักษิณจะมาตามนัดของอัยการหรือไม่ฟังทนายวินยัตชาติมนตรีก็เอาอาการแปลกๆแปลงๆ เพราะบอกทำนองว่ารอให้ถึงวันนั้นแล้วจะรู้เอง แต่ตามหลักท่านมีหน้าที่ต้องไปตามนัด สอง งานนี้ต้องชื่นชมท่านอสสคนปัจจุบัน นายอำนาจเจตเจริญรักษ์ที่จะเกษียณเดือนกันยายนปีนี้ ซึ่งทราบว่าปัจจุบันท่านป่วยอยู่ ถ้าจะหาทางลากยาวไปก็ย่อมทำได้ แต่ท่านไม่ยอมแม้จะมีใครต่อใครไปล็อบบี้ท่านถึงขอบเตียงโรงพยาบาลก็ตามทั้งนี้ก็ต้องขอบคุณอสสท่านก่อน ร้อยตำรวจตรี พงษ์นิวัฒน์ ยุทธพันธ์บริพาร ที่ได้สั่งฟ้องเอาไว้ก่อนแล้วตั้งแต่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อย ห้าสิบเก้า สาม ถ้าคดีลากยาวไปถึงอสสท่านต่อไปคือนายไพรัตน์พรสมบูรณ์สิริก็ไม่แน่ว่าจะมีการสั่งฟ้องหรือไม่เพราะดูปูมหลังแล้วนายไพรัตน์ค่อนข้างทำงานใกล้ชิดกับนายชัยเกษมนิติสิริอดีตอสสซึ่งวันนี้เป็นแคนดิเดตนายกของพรรคเพื่อไทย สี่ ดีลลับมีจริงไม่มีจริงก็ว่ากันไปแต่ข้อตกลงการกลับไทยของทักษิณนั้นมีแน่ไม่แปลกที่วันนี้ทักษิณได้กลายเป็นตัวประกันในการรักษาสมดุลสมการอำนาจการเมืองแบบที่เป็นอยู่ให้เดินหน้าต่อไปแต่อย่านอกใจไปจับมือส้มหรือคิดล้มชาติล้มสถาบันเป็นอันขาดดูกันดีๆครับคุณผู้อ่านท่านผู้ชมการเมืองเดือนมิถุนายนถึงกรกฎาคมมีอะไรให้หวาดเสียวตื่นเต้นอีก สามถึงสี่ เรื่องขอยกยอดไปว่ากันครั้งต่อไป